Z T V.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเอิร์ธปริศมาอยู่ที่งานนี้ครับ The M.O.V.E by Honda ที่ M Sphere นะครับบอกเลยว่าในงานนี้น่าสนใจมากนะครับเป็นการจัดแสดงนะครับทั้งรถยนต์ในอนาคตที่เขาจะเอามาขายเป็นรถยนต์คอนเซปต์รวมไปถึง Mobility อี วี นะครับซึ่งในอนาคตนะครับพวก Mobility พวกนี้นะครับที่เขาคิดค้นไว้นะครับทั้งเป็นโดรนนะครับแล้วก็เป็นแบบไฟฟ้าที่เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับเขาคิดไว้ว่าในอนาคตจะมีเป็นแบบการเคลื่อนย้ายที่แตกต่างจากรถยนต์ที่ขายกันอยู่ณปัจจุบันไหมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในซึ่งบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆแล้วก็ล้ำมากๆไปดูกันเลยครับ เข้ามาในงานจัดแสดงอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับที่เป็น สอง รุ่นของเขานะครับ อี วี Urban Concept แล้วก็ อี วี Fun Concept นะครับก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับที่เป็นรุ่นใช้งานทุกวัน แล้วก็เป็นรุ่นที่เอาไว้ขับเร็วไว้ใช้งานสนุกนะครับรวมไปถึงฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัว Simulator โชว์ตัวมอเตอร์ไซค์สองรุ่นของเขานะครับซึ่งสามารถมาลองเล่นได้ครับ ด้านหลังของผมนี่จะเป็นตัวโดรนที่เขาใช้ชื่อว่า eVTOL นะครับ เป็นตัว Vertiport นะครับ จะเป็นโดรนจำลองคอนเซปต์นะครับว่าโดรนในอนาคตของ Honda นะครับ หรือว่า Mobility ที่เขาคิดนะครับ การเคลื่อนย้ายนะครับ นอกจากรถแล้วในอนาคตจะมีแบบไหนนะครับ นี่เป็นหนึ่งในคอนเซปต์ของเขานะครับ ซึ่งเขาเอาตัวขนาดเล็กเนี่ยมาโชว์ และด้านหลังของผมนี้นะครับจะเป็น สอง รถยนต์คอนเซปต์ที่ทาง Honda นำมาโชว์นะครับ จะเป็นตัว Honda Zero เอส ยู วี แล้วก็ Honda Zero Saloon คันนี้เลยนะครับ บอกเลยว่า สอง คันนี้นะครับเป็นรถยนต์คอนเซปต์นะครับที่ทาง Honda เนี่ยนะครับได้มีการเปิดตัวมาหน้างาน ซี อี เอส นะครับที่อเมริกาเมื่อต้นปีนี้นะครับ และคันนี้คือเจ้า Honda Zero Saloon นะครับจะเห็นว่าดีไซน์ของรถเนี่ยนะครับเป็นแบบกึ่ง Station Wagon กึ่ง Saloon หน่อยนะครับจะเห็นว่าดีไซน์ของเขานะครับมีความล้ำหน้าสูงมาก ซึ่งคันนี้มีฟีเจอร์หลายอย่างที่ต้องบอกว่าแปลกตามากที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อน เช่น คันนี้นะครับจะเป็นรถยนต์คันแรกนะครับที่ทาง Honda เนี่ยนะครับได้มีการคิดระบบมอเตอร์ไฟฟ้าใหม่ที่เขาใช้ชื่อว่า Powertrain e-Axle นะครับก็จะเป็นการรวมมอเตอร์กับอินเวอร์เตอร์ไว้ในชิ้นเดียว ซึ่ง Honda เขาบอกว่าเป็น innovation ใหม่ รวมไปถึงภายในก็จะมีฟีเจอร์อื่นๆแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อนด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวเบาะนะครับเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า posture control นะครับจะเป็นการปรับสรีระการนั่งระหว่างขับ คันนี้เขาเคลมว่าความหนาความบางนะครับของตัวแผ่นอลูมิเนียมรอบคัน แล้วก็วัสดุที่ใช้ต่างๆในรถเนี่ยบางขึ้นถึง หกเปอร์เซ็นต์เทียบกับคู่แข่งรถยนต์คันอื่นที่ใช้กันเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับถือว่าแปลกตาแล้วก็ทำให้รถยนต์เนี่ยดูมีดีไซน์ที่แปลก แล้วก็ดูล้ำหน้ามากๆกันเองครับ และจะเห็นว่าดีไซน์ด้านหลังของ Honda Zero Saloon เนี่ยมีความล้ำหน้า มีความดูแบบ futuristic สูงมากนะครับ Feel back to the future หน่อยๆ ไฟเป็นชั้นๆๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับโลโก้ Honda ตัวใหม่นะครับ ซึ่งโลโก้เนี้ยเราเคยเห็นกันมาแล้วในเจ้า New Honda อี เอ็น วัน นั่นเองนะครับ ซึ่งพอคันนี้เอามาขายจริงแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่แข่งกับเจ้าพวก Tesla Model สาม นะครับ Hyundai Ioniq หก อะไรอย่างนี้นะครับ พอมาดูฝั่งนี้ตัว Honda Zero เอส ยู วี นะครับเขาเรียกว่า crossover มากกว่า เอส ยู วี เห็นได้จากด้านข้างว่าตัวรถเนี่ยจะไม่ได้สูงมาก เห็นไหมว่าดีไซน์ด้านท้ายดูบึกบึนดูเหมือนรถที่ออฟโรดมากๆนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับเน้นดีไซน์เหลี่ยมเป็นหลักมองเข้าไปด้านในดูมีความล้ำดูมีความอนาคต ดูมีความ eco friendly ด้วยนะครับ หรือว่าการรักโลกนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับพอเอามาขายจริงตัว Zero เอส ยู วี นะครับที่จะมากันใน production model เนี่ยจะเป็นคู่แข่งกับตัว Tesla Model Y นะครับตัว Mustang Mach-E นะครับแล้วก็เจ้า Hyundai Ioniq ห้านะครับตัวนี้จะเป็นคู่แข่งหลักเลยนะครับก็มากันทั้งในรุ่น Honda Zero Saloon แล้วก็ Honda Zero เอส ยู วี นั่นเองครับ และโซนนี้นะครับจะเป็นการทดลองขับของตัว Moto Compacto นะครับเป็นสกูตเตอร์นะครับที่ขายกันอยู่แล้วในญี่ปุ่นเขานำมาโชว์ให้คนไทยได้ลองขับดู ซึ่งตัวงานของ The M.O.V.E by Honda นะครับจะจัดโชว์ที่ฝั่ง M Sphere Hall ฝั่งนี้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงพฤศจิกาปีหน้าเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนกันมานะครับ เอารุ่นนี้รุ่นนั้นเอามาโชว์ ใครอยากมาดูรถยนต์รุ่นล่าสุดของทาง Honda จะต้องมาชมที่นี่เท่านั้นครับ